สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะมาลอง ทดสอบการประหยัดน้ำมันของ น้ำมัน AI oil ที่พัฒนาขึ้นใหม่ ตอนนี้ ก่อนเติมน้ำมัน ก็จะบันทึกภาพ เข็มน้ำมันไว้ก็ ห่างจากเข็มครึ่งถังลงมาประมาณหนึ่งความหนาเข็ม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำมัน แล้วก็จะผสมด้วย AI oil ประมาณ เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมันห้าร้อยบาท ก็จะได้ สิบหกจุดหนึ่ง ลิตรกว่าๆ จะผสมหัว น้ำมัน AI oil แค่ สี่ซีซี ฟังไม่ผิด สี่ซีซี น้อยมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปเติมให้ดูกัน ตรงนี้คือปั๊มน้ำมันริมคลองส่งน้ำบางพลี เดี๋ยวกำลังจะเข้าไปเติม ที่หัวเติม ดีเซลห้าร้อยบาทเลย เข้าใจจ้ะ หนูหยุดแป๊บหนึ่งได้ไหมลูก แป๊บหนึ่งนะไม่ เอาเอาออกก่อนได้ไหมเดี๋ยวเติมนี่ก่อน
อ๋อหัวเชื้อเหรอคะ
นี่สี่ซีซี ตอนนี้ก็เติมน้ำมันเสร็จแล้วห้าร้อยบาท เข็มก็ขึ้นมา ตามภาพ ตัวเลข ไมล์ก็ที่ สองพันห้าร้อยเก้า เดี๋ยวจะลองจับดูว่าเราวิ่งสัก สองร้อย หรือ สองร้อย กว่ากิโลเมตรแล้ว น้ำมันจะหมดหรือไม่หมด ขณะนี้ก็เวลา สิบสี่ สี่สิบห้า เดี๋ยวเราจะลองวิ่งไปเส้นทางไปทางชลบุรี แล้วก็เข้าไปเชื่อมกับมอเตอร์เวย์ ที่มอเตอร์เวย์ก็จะวิ่ง speed ได้สูงหน่อย อาจจะลอง ทดสอบ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตร ว่าจะทำได้สัก กี่วินาที ก็คงจะวิ่งไปจากตรงนี้ไปสัก อาจจะสักร้อยกิโลแล้วก็วิ่งกลับ ตอนนี้ก็ออกมาถนนบางนาตราดแล้ว กำลังเริ่มต้นอยู่หน้ามหาวิทยาลัยหัวเฉียว บางนาตราด ก็จะเดินทางด้วยความเร็วประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบ เพราะไม่อยากขับเร็วมากเกินไป ก็เปิดแอร์วิ่งด้วย ต่อไปก็กำลังจะลอง สปีดศูนย์ถึงร้อยดูว่าจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม ไป ตอนนี้เรามาถึง อำเภอศรีราชาแล้ว กลับรถเรียบร้อยกำลังจะกลับเข้ากรุงเทพ ตอนนี้ระยะทางที่วิ่งมา ประมาณหนึ่งร้อยกิโลพอดี เข็มน้ำมัน ยังตกมา เกือบเกือบครึ่งหนึ่ง เวลาตอนนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาที อยู่หน้าทางเข้า เกาะสีชัง ก็ ถือว่ามาครึ่งทางนะ กำลังจะกลับกรุงเทพ นี้ก็เวลาห้าโมง สามสิบห้า มาอยู่ที่ปั๊ม ตรง ถนนเลี่ยงเมืองชลบุรี ก็ ระยะทางวิ่งมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรแล้ว เข็มน้ำมันก็ตก ใกล้ ถึงครึ่งถัง อยากให้ดูเข็มความร้อน เข็มความร้อนค่อนข้าง ตามตาม ต่ำกว่ากึ่งกลางด้วยซ้ำไป แล้วเดี๋ยวจะออกไปวัดอุณหภูมิ ที่ฝากระโปรงเครื่อง ดูที่ว่าอุณหภูมิสักเท่าไหร่ อุณหภูมิเครื่องค่อนข้างต่ำมาก นี้ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกา ห้าสิบนาที เช็คระยะทาง ตอนนี้เข็มน้ำมัน มาอยู่ตรงตำแหน่งที่ก่อนเติมเมื่อตอนบ่าย ระยะทาง จาก ห้าร้อยเก้า ก็เป็น เจ็ดร้อยสามสิบหก รวมเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร หาร สิบหกจุดหนึ่งสามสี่ แล้ว ได้ สิบสี่จุดหนึ่ง กว่าๆ เดี๋ยวจะออกไปลองเช็คอุณหภูมิ ที่ ฝากระโปรงรถ อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้จะลองเช็คอุณหภูมิ ได้ ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เครื่องเย็นมาก เหมือนกับไม่ได้ติดเครื่องวิ่งมาเลย ตรงนี้อยู่ ถนนเลียบคลองขุด บาง บางพลี สรุปอัตราการกินน้ำมัน น้ำมันหนึ่งลิตรวิ่งได้ สิบสี่ กิโลเมตร นิดๆ ถ้า ท่านใดสนใจก็ อยากลอง ก็ขอตัวอย่างมาได้มีให้ลองฟรี ก็ติดต่อไปที่ ไลน์ ไอ ดี AI oil สองศูนย์สองห้า ไลน์ ไอ ดี เอ ไอ oil โอ ไอ แอล สองศูนย์สองห้า สวัสดีครับ